นี่ก็จุดแรกของเราเลยครับ สินทวีครับ ชุมชนสินทวีวิลล่าครับ
ท่านผู้ว่าคะตอนเชิญนั่นเลยค่ะหนูขอเวลาไม่เกิน
อ่าตามไปดูก็จะมีอะไรให้ท่านว่าดู ชุมชนสินทวี อ่าเป็นชุมชนเข้มแข็งอีกหนึ่งชุมชนนะครับ
ตามลงคะแนนให้
ขอครับขอ
แล้วเราวิ่งที่ไหนกันเนี่ยเนี่ยวิ่งรอบเองฮะรอบกันเนี่ย ผมวิ่งวิบากเลย เอางานก่อนเอางานก่อน ต้นไม้ใครไปตัด
ไป
ดีเลยผู้ว่า
ใช่ต้องเบอร์สองจอยอีกแล้วดิ
ปกติผู้ว่าชอบ สวนต้องร่มรื่นหรือเปล่าครับแล้วทำไมเขาตัดต้นไม้อย่างนี้ครับกลัวหล่นโดนหัวคนมาก โอ้ ไปด้วยครับอยู่มาสามสิบปียังไม่มีมีหล่นเลยอ้าวเหรอ
พี่ก็ถามเนาะ
ครับผม
หัวแค่หัวมัน
ขยายพื้นที่ลานกีฬา ขยายไปขยายไปไหนมีพื้นที่ว่างอ๋อ
เขาอยากจะขยายตัวตัวลานกีฬาของชุมชนนะครับ
ไปโซลาร์เซลล์ แต่ได้ติดผู้อุปกรณ์กีฬาเพิ่มเลย อันนั้นมันจัดการเลย นี่ดีเลยเขาอยู่
อ่าเรียกรองสารนนท์นะครับไปรองสารนนท์จัดการนะครับ อ่าครับ เกี่ยวกับลานกีฬาต้องรองสารนนท์ครับ อืม บางจุดมันก็จะอยู่มันเข้าร่มไม่ได้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงโทรศัพท์ของผมกัน
อ๋อ ลานกีฬาดีเด่น
นี่ก็เป็น บอร์ดประชาสัมพันธ์กิจกรรมของทางชุมชนสินทวีครับ เป็นวันงานวันเด็ก เป็นที่สงกรานต์ปีใหม่ครับ
ตัวแทนนะคะขออนุญาตรายงานตอนนี้ตัวแทนนะคะของชุมชนเนี่ยนะคะก็เนื่องจากเราเข้าใจว่างบประมาณมันนิดนึงนะคะเราก็ด้วยความที่เด็กเยอะเราก็เลยไม่อยากให้เด็กเนี่ยไป ในเรื่องของยาเสพติดหรืออะไรมั่วสุมนะคะเพราะเด็กที่นี่เยอะมากเราก็เลยได้นะคะทำลานกีฬาเนื่องจากงบประมาณไม่มาสักทีออนตุดากับในชุมชนกรรมการนะคะท่านรองประธานนะคะคุณเชนพรเนี่ยก็ลงเงินกันทำเสาเหล็กตรงนี้นะคะหมดไปก็หลายหมื่นนะคะค่ะแล้วก็มีนักกีฬานะคะเด็กๆเยอะนะคะมีมอบถ้วยรางวัลนะคะวันนี้ทางกลุ่มตัวแทนของนะคะพวกเด็กกีฬานี่เป็นโค้ชนะคะเนี่ยโค้ชทีมชาติค่ะโค้ชค่ะ ค่ะแล้วก็นี้นะคะนักวิ่งนะคะท่านก็วิ่งนะ สนามบางสนามก็ท่านด้วยนะคะนะคะ แล้วแอโรบิกนะคะตัวแทนแอโรบิกเรา
อ๋อชุมชนนี้มีกิจกรรมหลายกิจกรรมเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาราบิก ชุมชนวิ่งด้วยท่านผู้ว่าเลย
ในการเต้น นะคะ ครูทางทางเขตจอมทองได้สนับสนุนมานะคะดีมากเลยค่ะทุกงานนะคะแห่เทียนพรรษาทำบุญเลี้ยงพระปีใหม่นะคะทางชมตรงนี้จะมีผู้สูงอายุมากหน่อยนะคะค่ะแล้วก็นะคะอย่างทางท่านสกหรืออะไรเนี่ยก็ส่งมาตัดรูปตัดผมนะคะแล้วก็เรื่องฝึกอาชีพอะไรก็ช่วยนะคะงานวันเด็กนะคะตอนนี้เรามีตัวแทนผู้ใหญ่ใจดีเยอะนะคะที่ช่วยกันนะคะบางทีเราก็ไม่ได้รอ
มีผู้ใหญ่ใจดีเยอะครับแถวนี้
ขอสนับสนุนเองกันเลยนะคะแล้วก็สงกรานต์อะไรนี่นะคะก็
ก็โชคดีของน้องๆในชุมชนสินทวีเขาเลยครับ
ชอบกันมากนะคะก็วันนี้จะขออนุญาตในเรื่องประเด็นที่หารือไปนะคะว่าที่ส่งไปอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตนำชมนะคะนำชม ยังไม่มาเลยค่ะอยู่อยู่ในข้อร้องเรียนเนี่ยค่ะ
งบสองแสน
อยู่ในข้อร้องเรียน ค่ะ ดูดู เก้าอี้ม้าหินนะคะตอนนี้ชำรุดมากเลยค่ะท่านผู้ว่าค่ะ ทีนี้กำแพงนะคะกำแพงที่ลานใกล้นะคะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อ๋อปัญหาคือห้องน้ำไม่มีน้ำตอนนี้
ก็ขออนุญาตไปชมที่ลาน ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปไปตรงนี้นะคะ
ไปมุมร่มๆเลยครับเดี๋ยวโทรศัพท์ผมเนาะ เอาหลบใต้ต้นไม้ก่อน ไม่เห็นอาจารย์นุแต่เมื่อเช้าเห็นไหมครับ ไม่เห็นอาจารย์นุเลยครับวันนี้ ก็ลงพื้นที่นะครับรับฟังปัญหาจาก ประชาชนและก็ชาวชุมชนโดยตรงครับ ผู้ใช้งานจริง
นี้
เออมีโอลิมปิกด้วยตรงนี้
ทางเขตจอมทองได้สนับสนุน อันนี้จะเป็นเรื่องเด็กเล็กค่ะไปเขาจะมีมาตั้งแต่ด้วยนะคะค่ะในฐานะผู้ว่าการก็อยู่ของบางบางนาเนี่ยก็งบประมาณช่วยเหลือในช่วงโควิดนะคะมาช่วยเหลือทางกลุ่มชาวชาวเยาวชนตรงนี้ด้วย
ตั้งเต
อันนี้จะเป็นกลุ่มของชมรม ซึ่ง วิ่งวิ่งบางนานะคะ
เออ มีชมรมด้วยครับชมรมนักวิ่งครับเข้าทางอาจารย์เลย
อ่า อันอันนี้นะคะก็ขออนุญาตว่าเครื่องออกกำลังกายทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นของส่วนตัวนะคะที่ทางชมรมนักวิ่งเนี่ยได้มา
อ๋อชมรมนักวิ่งเขาบริจาคกันมา
ชาวชุมชนที่
โอ้ชุมชนนี้แข็งแกร่งมากเลยครับ
อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณค่ะ
ทั้งกำลังแรงและกำลังเงิน
กลุ่มนักวิ่งนะคะ เข้าไปยืนข้าง
เข้าไปยืนข้าง
จริงๆต้องให้ท่านหันหน้าตรงนี้นะได้เห็นป้ายนะ
ครับที่เขานี่เขาองค์ใหญ่มากเลยหลวงปู่ทวด
นักวิ่งค่ะชมรมนักวิ่งมาเลยค่ะนักวิ่งค่ะ
ออกแดดอีกแล้ว
เมื่อเช้ารอเป็นร้อยนะคะรอเป็นร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะรู้สึกประทับใจมาก ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ท่านท่านเขตเนี่ยรู้ว่า งานเยอะมากวันนี้ท่านมีภารกิจท่านจะทุกนาทีนะคะรู้เลยว่าจากคิวทีน้องเอ๋ใช่ไหม ค่ะท่านประธานนะ
ท่านผู้ว่าให้สมกับที่เราคอยของพวกเราทุกท่านทุกคนผู้ว่าคะ วัดใหม่ศรีสุขดิฉันเชิญท่านท่านรับปากดิฉันดีใจมากมานอนฝันหลายคืนเลย
นอนฝันหลายคืนเลย
จ้า จ้าค่ะค่ะดีมากดีใจที่ท่าน นะคะค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อะไรอ่านไม่ทันนะครับเมื่อกี้ว่าอะไรนะอะไรนะครับโจ้โจ้อะไรเอ่ย
ต่อไปนะ
อ๋อเดี๋ยวคงจะไปครับคงจุดต่อไป เตรียมตัวอยู่แอดหมู
ที่ส่วนบุคคลนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นที่ตาบอดซึ่งเขาย้ายไปเอ่อทำสวนทุเรียนอยู่ไหม ตอนนี้นะคะ
มาไปตัดต้นไม้
แต่เราก็เลยดูเห็น
มันอาจจะเป็นของของทาง
เดี๋ยวก็แตก
คุณยายถ้าเป็นลูกขกรมาก่อนเขาจะรู้ครับว่าต้องตัดแต่จริงๆลูกขกรเขาต้องตัดประมาณนี้นะผมเคยเห็น ผมชอบบรรยากาศนี้จังเลยเฮฮาดี
ต่อไปจะไปที่ลานลานกีฬานะคะลานลานฟุตบอลนะคะ
ไปครับไปต่อครับไปต่อครับ เดี๋ยวไปดูลานฟุตบอลกันต่อ บรรยากาศแบบ
ต่อค่ะต่อ น่าจะยาก
<laughs>
เพราะว่าต้องมีคนพูดถึง
เออไม่ห้องน้ำเขาบางคนก็อยากได้ห้องน้ำบางคนก็ไม่อยากได้ห้องน้ำเพราะบางคนมันเป็นจุดมั่วสุมของเด็กวัยรุ่น
เนี่ยค่ะเป็นก็ขอนโยบายท่านผู้ว่านะคะว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงซื้อพื้นที่เพิ่มเพื่อขยายกิจกรรมการกีฬาเพราะวันหนึ่งมีคนที่เนี่ย
อ๋อแต่น่าจะปรับปรับปรุงให้มัน
ห้าร้อยกว่าคนรู้จักค่ะรู้จักซึ่งซึ่งมีแค่ประมาณสองร้อยไม่ได้ทำอะไรค่ะ ตารางวาก็ ตาราง ค่ะ แล้วตรงลานเนี่ยค่ะจะเป็นลานของเด็กเล็ก อายุ ตอนเย็นเขาก็จะมา เอาลูกมาพักผ่อนค่ะอันนี้คลองบางมดค่ะ
ของบางมด
ใช่ค่ะคลองบางมดที่มาจากตลาดน้ำวัดไซนะคะ ค่ะ ค่ะก็ยังพอได้มีปลาอยู่ค่ะมีเด็กมาตกปลาอยู่
<laughs> ว่าถามว่าเน่าไหมในคลองบางมด
ขอทำงบเพิ่มอีกนะคะพอดีตอนนี้งบงบเอกชนงบส่วนตัวหมดแล้วค่ะ
รั้วมันหักรั้วมันพังหมดแล้วครับ
งบงบส่วนตัวหมดแล้ว ใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่น่าจะใช้งบประมาณมากอะค่ะท่านคะ
ปีหน้ามาต้องเสร็จนะครับท่านผู้ว่าบอกแล้วครับ
เอางี้บอกว่าประชากรที่สองหมื่นกว่า
ถ้าไม่เสร็จผู้ว่าไม่มา
ไม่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 อะไรนะคะบอกไว้ก่อนเรา
เสร็จแล้วบอกท่านผู้ว่าแล้วท่านผู้ว่าจะได้มาครับ
ไม่มีค่ะอันนี้เป็นสาธารณะส่วนหนึ่งแล้วก็
ปีหน้าต้องเสร็จนะครับ
ของหมู่บ้านนะคะคุณชีวินค่ะเขายกให้คุณ
แล้วเรื่องแสงไฟมันไม่ขอทีเลย
อันนี้คือทาง
ขอมานานมากแล้วก็ไม่สำเร็จ
เราได้โซล่าร์เซลล์จะขอเติมโซล่าร์เซลล์ค่ะ
โซล่าเซลล์มันเพียงในสวนหย่อมแต่ทางเดินสาธารณะที่เราใช้ร่วมเนี่ยมันน่าจะมีอ่า
คือโซลาร์เซลล์บางทีมันหมดอ่ะถ้าเปลี่ยนมันก็ดับแล้ว
ใช่โซล่าเซลล์
ต่อไปได้
ขอทีมโค้ชบอลเยาวชนกีฬา
ไปเร็วเดี๋ยวมันต่อละ
เดี๋ยวจะไปสวน
อันนี้ขออนุญาตนะผู้ว่าค่ะ
ห่างหน่อยครับผมหาที่ร่มอย่างเดียวครับผมกลัวโทรศัพท์น็อก
อันนี้งบส่วนตัวของทางชุมชนเองเลยนะคะเพราะว่า
นี่ครับของชุมชนช่วยกันเอาเองนะครับเนี่ยเสาเหล็ก
ขอความอนุเคราะห์ว่าช่วยเปลี่ยนตะข่ายให้หน่อย
อันนี้บ้านใคร วิวดี บ้านนี้ได้แบบ
อะไรอะไรฟุตบอลมาแล้วค่ะ
เอาบอลไปไหมครับจะเอาบอลมาเตะกันไหม เอามาแล้วครับ ให้ว่าเตะบอลอีกแล้วครับ
ยัง
ว่าเตะแล้ว ลูกบอลนี้ไม่เอ่ย เอาแล้ว เอาบอลมาไม่ทันครับค่อยเตะวันหลัง ประธานครับ โอเคครับประธานเดินช้าหน่อย รอหน่อยรอหน่อยครับ ทำไม
เดี๋ยว ยูวี
แทบจะซบกันว่าเลยครับ ครับโอเคครับ
มุมสุดท้ายนะคะขอเชิญที่เต็นท์ชุมชนนะคะ
อ่าไป
ประชาชนทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นเตรียมตั้งแถวถ่ายรูปหมู่เลย
ตั้งแถวไม่ต้องตั้งแถว
ถ่ายรูปหมู่นะคะ
โทษนะครับ
เช้าสองร้อยคนตอนนี้เหลือประมาณหกร้อยนะคะค่ะ
พี่ตั้งแถวเนี่ยว่าผมต้องตั้ง โทษนะครับ
ประมาณ
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ นี่มีของมาฝากผู้ว่าด้วย
อาราบิกอาราบิกขออนุญาตแล้วมาแล้ว อาราบิกลุกขึ้นอาราบิก
รอด้านนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ที่จะถ่ายรูปผู้ว่าเชิญค่ะขอสุดท้ายนะคะท่านผู้ว่ามี
ชุมชนนี้ดูจะเข้มแข็งกันน่าดูเลยครับเลยแต่ละคนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึง
น่ารักมากเลยครับ
รอเลยเดี๋ยวจัดการให้
แถวหลังยืนแถวหน้านั่ง
ตรงนี้ ขอขอตรงนี้นะคะ ตรงนี้ประธานอยู่ไหนประธานมาเดินแล้ว
เข้าไปถ่ายครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับ
คนคนที่ตัวเล็กๆย่อย่อหน้าไหวนะคะย่อเข่าหน่อยค่ะย่อเข่าประธานมานี่เลย
ไปย่อย่อเลย ถอยหลังหน่อยครับถอยหลังหน่อย ก็จะวุ่นวายหนะครับก็อย่างเงี้ยครับวัยทีนเนี่ยครับก็จะ วาวุ่นหน่อยวาวุ่นนิด เอาเอาของไปนั่งหน่อยแล้วเอามาดิบัวมาดิ อ่ะนั่งก็นั่ง น่านะบัว เอาก็เอามาเดี๋ยวไม่ได้ไป
ขออนุญาตกล้องใหญ่นะคะ
ขออนุญาตกล้องใหญ่ด้วยนะครับกล้องใหญ่ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พี่เขาเรียก